กันอยู่เนี่ย มันมีน้ำเต็มเลย
แล้วเขาจะไปได้ว่าซบลงซบเลียง ได้ก็ ออกวัดวังเป้าเลยกัน โอ้น้ำไหล น้ำไหล
เฮ้ยผู้ชายเนาะเอออะไรกันเหรอ โอ้โหนี่ดู เออโอ้โห บอกบ้านด้วยกันตำแหน่ง
ตอนนี้อยู่ บ้านมั่วนะครับ ก่อนถึง วัดนะครับ น้ำขึ้นสูงมาก รถเล็กไม่น่าจะผ่านได้นะครับ
เป็นรถตำรวจอ่ะ
อยู่หน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ รถเล็กไม่น่าจะผ่านได้นะครับ น้ำขึ้นสูงสุดๆครับบริเวณนี้บริเวณวัดนะครับ ลานกีฬานะครับ
มากมากที่เดิมอยู่
น้ำขึ้นสูงกว่าเมื่อตะกี้นะครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงน้ำขึ้นสูงมากนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านก็อยู่ในวัดกันนะครับ อันนี้โค้งวัดบ้านมั่วนะครับ
โอ้ผมหมดเอานะ
อ๋อ <laughs> อ๋อ เจอนายกกับผอนะครับผอโรงเรียนเก่าตอนนี้เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเสริมงามนะครับ ก็มาดูเหตุการณ์ด้วยนะครับ ก็จะมาอย่างนั้นนะ
โอ้โห เป็นหมด